ดวงชะตาของชาวราศีเมษในเดือนกุมภาพันธ์นี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ดาวเจ้าเรือนตัวตนหรือเจ้าเรือนตนุรักษ์ของชาวราศีเมษก็คือดาวอังคารนั่นเองครับการที่ดาวอังคารของคุณนั้นนะครับโคจรเข้าไปสู่ได้ตำแหน่งมหาอุดในเรือนของมังกรตรงนี้ถือได้ว่าอยู่ในจุดที่ค่อนข้างดีกันเลยทีเดียวเพราะเปรียบเสมือนกับการที่พลังงานชีวิตของคุณนั้นแข็งแรงมากความเป็นมหาอุดตรงนี้มันจะส่งผลลัพธ์ทำให้ชาวราศีเมษเองนั้นจะสามารถขยับขับเคลื่อนชีวิตคุณได้ดีคุณจะสามารถมีเรื่องราวของการประสบความสำเร็จได้ดีมากๆเรียกได้ว่าชีวิตของคุณในช่วงเวลานี้ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่จะได้เจอกับแรงกระตุ้นที่ดีเจอกับแรงกระตุ้นที่จะสามารถกระตุ้นให้คุณเองนั้นจะมีความสำเร็จขึ้นมาได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นนะครับเรียกได้ว่าในเดือนนี้พลังของคุณเต็มเปี่ยมกันอย่างเต็มที่ซึ่งถึงแม้นะครับหลังจากในวันที่ 23 กุมภาพันธ์ดาวอังคารของคุณจะย้ายออกก็แล้วแต่นะครับแต่เขาก็ยังได้ตำแหน่งที่ดีก็คือจาภิมุขอยู่นั่นเองก็ยังส่งผลลัพธ์ในเรื่องราวของโชคลาภที่ดีและภพเรือนตรงนี้ก็ยังเป็นภพเรือนที่ดีเรียกว่าเป็นภพลาภะเรื่องของโชคลาภเรื่องของความโชคดียังได้รับแรงสนับสนุนยังได้รับการเกื้อกูลหาผลประโยชน์ให้กับตัวเองได้อย่างเต็มที่นั่นเอง จึงเรียกได้ว่านะครับอิทธิพลของดาวอังคารเองนั้นได้ดีอย่างต่อเนื่องมีพลังงานในการส่งเสริมชีวิตแก่ชาวราศีเมษได้อย่างต่อเนื่องตลอดทั้งเดือนนั่นเองต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการงานของคุณกันบ้างนะครับสำหรับดาวประจำตัวด้านการงานของคุณนั้นคือดาวเสาร์นั่นเองการที่ดาวเสาร์ของคุณนั้นนะครับโคจรเข้าไปสู่ในเรือนของราศีกุมตรงนี้นะครับเรียกว่าอยู่ในเรือนของคู่ธาตุนะครับแต่ว่าดาวเสาร์ของคุณจะทำการโยกย้ายกลับอีกครั้งหนึ่งแล้วเรียกได้ว่านะครับอิทธิพลของดาวการงานของคุณคือดาวเสาร์กำลังจะยกเข้าไปสู่ในเรือนวินาศในวันที่ 13 นั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับเรียกได้ว่า 13 กุมภาพันธ์จะมีเกณฑ์การโยกย้ายของอิทธิพลที่เรียกว่าดาวเสาร์มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมันก็จะส่งผลลัพธ์ทำให้ในเรื่องราวเกี่ยวกับการงานของชาวราศีเมษนั้นบางคนนะครับอาจจะมีจุดของการสะดุดติดขัดเกิดขึ้นได้บางคนนะครับอาจจะมีงานที่เกี่ยวข้องพัวพันกันกับเบื้องหลังนะครับช่วงนี้ใครทำงานเบื้องหลังจะดีมากช่วงนี้ใครทำงานเกี่ยวกับสิ่งที่ไม่ค่อยได้เปิดเผยนะครับที่ไม่ได้ออกหน้าออกตาถือว่าอยู่ในจุดที่ค่อนข้างดีกันเลยทีเดียวแต่ถ้าเกิดใครนะครับที่ทำงานเกี่ยวกับในเรื่องราวที่เรียกว่าต้องออกหน้าออกตาออกสื่อก็จะไม่ค่อยดีนะเพราะเปรียบเสมือนกับการที่เรียกว่าดาวการงานโคจรวินาศมันก็จะทำให้คุณเองนั้นเจอกับความอึดอัดใจได้อยู่หรือประเด็นปัญหาต่างๆอาจจะเกิดขึ้นก่อนแล้วจึงจะผ่านพ้นไปได้นั่นเองนอกจากนั้นนะครับถ้าเกิดใครนะครับมีความเกี่ยวข้องพัวพันกับชาวต่างชาติหรือต่างประเทศก็ถือว่าดีเช่นเดียวกันเพราะพลังงานของดาวกัมมะนะครับการงานเวลาอยู่ในวินาศมันก็ยังสื่อเรื่องราวของต่างประเทศได้หรืองานเบื้องหลังหรืองานที่จะเป็นลักษณะของออนไลน์ก็ดีได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดในช่วงเวลานี้ใครคิดอยากจะทำธุรกิจออนไลน์ถือว่าดีนะครับมันจะได้ผลประโยชน์ดีมากๆหลังจากวันที่ 13 กุมภาพันธ์เป็นต้นไป โดยภาพรวมแล้วนะครับก็ถือว่าด้านการงานของคุณในเดือนนี้ ถือว่าอยู่ในจุดที่อาจจะต้องมีประเด็นบ้างนะครับสำหรับคนที่ออกหน้าออกตาออกสื่อ อาจจะมีผลกระทบบ้าง ให้คุณกลับไปอยู่ในเบื้องหลังได้อยู่นะครับแต่ถ้าเกิดใครที่ทำงานออนไลน์ ใครที่ทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศ หรือใครที่ทำงานเกี่ยวกับเบื้องหลังอยู่เต็มพิกัดอยู่แล้ว ตรงนี้ก็จะไม่กระทบเลยแถมจะส่งผลลัพธ์ที่ดีให้กับคุณได้มากกว่าเดิมซะด้วยซ้ำจึงเรียกได้ว่าในเดือนกุมภาพันธ์นี้สำหรับชาวราศีเมษการงานของคุณก็ถือว่าอยู่ในจุดที่ดี โดยเฉพาะในช่วงต้นเดือนนะครับถือว่าอยู่ในจุดที่ดีกันเลยทีเดียว เพราะดวงดาวต่างๆรุมเร้ากันอยู่ในภพการงานของคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นดาวของอังคารอาทิตย์ แล้วก็ดาวศุกร์นะครับที่อยู่ในเรือนอังคารตรงนี้ ก็พร้อมที่จะส่งผลลัพธ์ที่เป็นบวก ให้แก่ชาวราศีเมษได้อย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียวก็ว่าได้นั่นเอง ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินของคุณกันบ้างนะครับสำหรับดาวประจำตัวด้านการเงินของคุณนั้นคือดาวศุกร์ การที่ดาวศุกร์ของคุณโคจรเข้าไปสู่ในเรือนการงานตรงนี้ ถือได้ว่าอยู่ในจุดที่ค่อนข้างดีกันเลยทีเดียวครับ เพราะเปรียบเสมือนกับดาวศุกร์นั้นนะครับ มาจากการเงิน เงินไปอยู่ในงาน งานก็จะส่งผลลัพธ์ความสำเร็จที่ดีมากๆ มันก็จะช่วยกระตุ้นให้การงานของคุณนั้น จะสามารถมีความคืบหน้า และก็จะสามารถสร้างสรรค์ในเรื่องการเงินของคุณได้ ฉะนั้นเรียกได้ว่าทุกๆ การลงทุนของคุณไม่สูญเปล่านั่นเอง ซึ่งนะครับพอหลังจากในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ ตอน 9:02 น.ดาวศุกร์จะทำการโยกย้ายหลุดจากเรือนมังกร โคจรก็ไปสู่ในเรือนราศีกุม ซึ่งถือว่าดาวศุกร์ณตำแหน่งนี้ได้ตำแหน่งที่ดีเลยทีเดียวครับเพราะเปรียบเสมือนกับดาวศุกร์เองนั้นได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชคนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะส่งผลลัพธ์ในลักษณะของความโชคดีได้อย่างมากกันเลยทีเดียวเพราะนอกจากนั้นนะครับไม่ได้หมายความว่าแค่เทวีโชคเท่านั้น แต่เขาก็ยังได้จุดอยู่ที่เรียกว่าอยู่ในภพเรือนของลาภะเรือนของโชคลาภเรือนของความโชคดี เพราะฉะนั้นเปรียบเสมือนกับการที่คุณเองนั้นจะได้เงินมาง่าย คุณเองนั้นจะได้เงินมาแบบฟลุก คุณเองนั้นจะได้เงินมาแบบโชคลาภโชคช่วยกับเขาได้อยู่เช่นเดียวกัน ใครคาดหวังเงินจากการช่วยเหลือแล้วก็ช่วงเวลาจังหวะนี้ คุณก็จะมีโอกาสได้สิทธิ์เหล่านั้นได้ด้วยเช่นเดียวกัน ก็เลยเป็นส่งผลลัพธ์ว่านะครับอิทธิพลการเงินของคุณสำหรับชาวราศีเมษในเดือนนี้ ก็ถือว่าเป็นอยู่ในจุดที่ดีมากๆกันเลยทีเดียว ก็ว่าได้ตลอดทั้งเดือนนั่นเอง ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักของคุณกันบ้างนะครับสำหรับดาวประจำตัวด้านความรักของคุณนั้นก็คือดาวศุกร์นะครับการที่ดาวศุกร์ของคุณนั้นโคจรเข้าไปสู่ในเรือนมังกรตรงนี้เปรียบเสมือนกับการที่เรียกว่าความรักของคุณนั้นยังอยู่ในจุดที่เรียกว่าดีอยู่ เพราะดาวศุกร์ได้ตำแหน่งเทวีโชค เทวีโชคก็คือเรื่องราวของการได้รับความโชคดี การเกื้อกูลการเกื้อหนุนเป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นความรักของคุณนั้นก็อยู่ในจุดที่ค่อนข้างที่จะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือเกื้อกูลกันเป็นอย่างดี แต่เพียงแค่ว่าโคจรอยู่กันในเรือนของสิ่งที่เรียกว่าเป็นเรือนของพระเสาร์นั่นเองครับการที่ดาวศุกร์อยู่ในเรือนของเสาร์ซึ่งถือว่าเป็นเรือนคู่ศัตรู มันก็อาจจะมีความตึงเครียด มันก็อาจจะมีเรื่องราวของการทะเลาะหรือไม่ค่อยสบายใจกันเกิดขึ้นได้บ้าง ก็รอหน่อย เพราะว่านะครับพอหลังจากในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ ดาวศุกร์ก็จะทำการโยกย้ายหลุดออกมาจากเรือนมังกร หรือเรือนของเสาร์โคจรก็ไปสู่ในเรือนราหู ได้ตำแหน่งเป็นอุจจาวิราชนะครับก็ถือว่าอยู่ในจุดที่ดีขึ้นอยู่ในจุดที่จะสามารถทำให้ชีวิตของคุณผ่อนคลายขึ้นนะครับเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ต่างๆเพราะฉะนั้นนะครับใครที่โสดอยู่ในช่วงจังหวะที่ดีขึ้นก็คือนับตั้งแต่ในวันที่8กุมภาพันธ์เป็นต้นไปชีวิตรักของคุณก็จึงจะมีความราบรื่นขึ้นดีขึ้นตามลำดับเกิดขึ้นนั่นเองและนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีเมษก็ต้องบอกว่าสำหรับในเดือนกุมภาพันธ์นี้ถือได้ว่าเป็นเดือนที่ดีนะครับถือได้ว่าเป็นเดือนที่ค่อนข้างจะขยับขับเคลื่อนจะมีโอกาสประสบความสำเร็จได้เติบโตขึ้นมีดีขึ้นนะครับชีวิตของคุณนั้นจะมีเรื่องราวของการที่เป็นชิ้นเป็นอันมากขึ้นกว่าเดิมความสำเร็จต่างๆจะเริ่มลงตัวเพราะฉะนั้นจึงเรียกได้ว่าในเดือนนี้กุมภาพันธ์เป็นเดือนที่ดีของคุณนั่นเองแล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับ